สี่อาหารกินบ่อยๆ กินเยอะๆ น้ำหนักตัว พุ่งไวมาก มีอาหารอะไรบ้าง อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุชาติ ผู้ให้ข้อมูลและดูแล คนที่อยากจะลดน้ำหนัก อยากจะลดไขมัน และคนที่มีสุขภาพไม่ดี สามารถที่จะปรึกษาผมได้นะครับ ก่อนที่จะฟังข้อมูลดีๆนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะครับ และนะครับช่วยแชร์ข้อมูลที่ดีๆ ออกไปนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ของท่านนะครับ เพื่อนท่านจะได้รับนะครับประโยชน์นี้ด้วย และคอมเมนต์มานะครับว่านะครับท่านสงสัยเรื่องอะไรนะครับ ถามกันได้สำหรับอาหารอย่างแรกเลยนะครับ นั่นก็คืออาหารฟาสต์ฟู้ดครับ อาหารฟาสต์ฟู้ดนี่นะครับก็เช่นนะครับแฮมเบอร์เกอร์ พิซซ่า ไก่ทอด เฟรนช์ฟรายพวกนี้นะครับไขมันสูงทั้งสิ้นนะครับสองครับ อาหารแปรรูปครับ เช่นนะครับเบคอน แฮม ไส้กรอก หมูยอ แหนม ลูกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปลาหรือลูกชิ้นหมูนะครับ พวกนี้จะใส่ไขมันสูงมากนะครับ เพื่อที่จะให้นะครับอาหารนะครับอร่อยนะครับ มันเด้งนะครับสามครับคือเครื่องดื่มครับ เครื่องดื่มเช่น น้ำผลไม้คั้นสดนะครับ น้ำผลไม้กล่อง รวมไปถึงเครื่องดื่มชูกำลัง และตัวดีคือน้ำอัดลมนะครับ นมโยเกิร์ตที่ใส่น้ำตาลเยอะๆ นมหวานนะครับ นมเปรี้ยวนะครับ พวกนี้นะครับก็จะมีน้ำตาลแฝงอยู่นะครับ กินบ่อยๆนะครับ อ้วนแน่นอนครับ และสุดท้ายครับคือสี่ครับคืออาหารบุฟเฟ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับบุฟเฟ่นานาชาติบุฟเฟ่หมูกระทะนะครับ การที่เรานะครับเข้าไปกินอาหารพวกนี้นะครับทำไมถึงจะอ้วน เพราะว่าเราต้องการกินให้มันคุ้มค่า ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ระวังสุขภาพนะครับ ไปเที่ยวกลับมานะครับ ก็ให้ระวังเรื่องอาหารการกินด้วยนะครับ เพื่อที่หุ่นจะได้ไม่พังนะครับ จะติดต่ออาจารย์เกี่ยวกับเรื่องโปรแกรมลดน้ำหนักนะครับ ติดต่อง่ายนะครับ ปรึกษาอาจารย์ได้เลยนะครับ โดยการนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ แล้วก็มองลงมาด้านล่างนะครับ กดลิงก์นะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ